สวัสดีครับ
ครับครับครับผมว่าว่างไหนก่อน
อ่าที่ที่ท่านเกรียงไกรเว้าอยู่ไอ้ในที่ประชุมนี่หมายหมายถึงบ้านหนองลุ่มพุกแม่นบ่ครับ
ครับ บ่แม่นนะครับบ่แม่นบ้านหนองลุ่มพุกดอกเป็นบ้าน
อ่า
ทั้งบ้านฝายหินเลยบ้านฝายหินไปหน่อยนึงอะครับ
ฟัง เหมือนแอร์บ่ครับอยู่อยู่ตรงไอ้ไอ้อยู่ตรงช่วงตรงข้ามไอ้ไอ้เทศบาลบ่ครับ
อยู่ประมาณนั้นแหละอยู่แถวๆประมาณนั้นแหละอยู่เลาะๆนั่นแหละ
ครับครับ คือคือจังซี่ครับมันมันมันมีโตไอ้โตเก่านี่มันสิเพิ่นเฮ็ดไว้ปีปีหกสองอะครับมันสิมีแพสูบน้ำกับบ่อพักกับเอ่อท่อสูบน้ำ
ครับ
สายกลับไปผ่านเอ่อเทศบาลเข้าไปตรงแพอีกเที่ยนึงนะครับท่านเกรียงไกรครับ
ครับ
ไอ้ตัวนั้นน่ะงบประมาณทั้งเบิดมันสามสิบห้าล้านนะครับระยะหนึ่ง
ครับ
ที่เพิ่นเฮ็ดไว้อ่าอ่ายังยังบ่เสร็จนะครับแล้วทีนี้มันเหลือออกจากแบบอีกประมาณอีกห้าสาย อ่าปีหกห้าได้รับงบประมาณอีกยี่สิบสามล้านครับก็ไปเฮ็ดจบ
ครับ
จบเหลือ
ก็เป็นก็เป็นก็เป็นห้าสิบสามล้าน
แปด ประมาณห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดล้านโอ้โห
ครับ
หลายนะ
ครับปกติมันสิอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบล้านนี่แหละครับอย่างตัวอันอันนี้มันเอ่อทอมันยาวอะครับทอทอมันยาว
ครับ
ที่นี่ พอก่อสร้างเสร็จครับผมไปก่อสร้างระยะที่สองปีหกห้า
ครับ
ครับได้ผมทดสอบกับทางกรรมการและก็ทางเทศบาลครับ ก็จนล่าสุดมีน้ำให้สู่บางช่วงเดือน อ่ากันยาครับเดือนกันยาแล้วก็ท่านท่านนายกท่านนายกเทศบาลท่านสุมิตรนะครับท่านเดินไปเบิ่งกรรมการ
ครับ ครับ
แล้วก็ ใช้งานได้นะครับแล้วก็ทั้งทั้งไทบ้านเพิ่นก็ท่าใช้อยู่ช่วงเนี่ยครับเดี๋ยวหน้าแล้งเนี่ยครับหน้าแล้งเนี่ยอ่ากระสูบจากเขื่อนให้เพิ่นได้ใช้เลยครับ
ครับ
ที่นี่ก็เรื่องเรื่องไทยโอนนี่ก็เข้าสภาวันที่สิบตุลาครับที่ผ่านมานะครับเข้าเข้าสภาเพิ่นก็สภากับสมาชิกก็เห็นชอบ
ครับ
รับไทยโอนภารกิจครับตอนนี้กำลังเฮ็ดเรื่องไทยโอน อ่า อ่าสินทรัพย์ไปเป็นของทางเทศบาลครับ
ครับ
ส่วนการใช้น้ำนี่ตอนนี้ก็คือไทยโอนเรียบร้อยแล้วนี่ทางของผมนี่ก็จะคือตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำไว้แล้วครับประธานจะเป็นอ่ากำนันรุ่นครับกำนันกำนันตำรวจเรือ
ครับ ครับ
แล้วก็นายสถานีนี่เป็นนายสมภารครับนายสมภารก็คือเป็นเจ้าของที่ที่เป็นบริเวณแพร่ครับ
ครับ
อ่า พอไทยโอนเรียบร้อยแล้ว อ่า ก็ ประชุมทำความเข้าใจกลุ่มผู้ใช้น้ำวิธีการ สูบใช้น้ำนะครับเพราะว่ามันมีหลายสายนะครับมันมันมันอาจจะแบบปล่อยน้ำทีละสายสองสายอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องไปชี้แจงอีกเรื่องนึง
ครับ
แต่ตอนนี้อยู่ <coughs> ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจหมดแล้วครับที่ที่เพิ่นขอตอนที่คอนไทยโอนเพิ่นขอซ่อมถนนตรงทางไปหน้าทางหนองลุ่มพุกอะครับ
ครับ
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองมะแล
ครับ
อันนั้นก็เป็นครับสองจุดอันนั้นเป็นห้อย ห้อยปาดถนนคอนกรีต
อืม
อ่าว่างทอไปครับอาจจะตั้งแต่ปีหกสองแล้วครับ
ครับ
ก็ได้ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าบางโตเนี่ยมันก็สิมีแบบว่า ดินทรุดดินดินหยังไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวอาคารที่ครอบท่ออีกเทียนึงครับ
ครับ
ท่อขึ้นมาจากท่อใต้ดินครับมันงอขึ้นมาแล้วมันก็จะมีวาล์วครับไอ้ตัววาล์วที่เปิด
ครับ
กับเปิดเปิดน้ำใส่ได้ทุกตัวครับที่ไปทดสอบกับทั้ง ทั้งไทหน้าหมดแล้วครับ
ครับ
ก็เลยเลย โทรมาถามท่านท่านเกรียงไกรว่าน่าจะตัวเดียวกันละครับถ้า
ครับ
ถ้าท่านเกรียงว่ามันเป็นแถวนั้นผมว่าน่าจะตัวเดียวกันครับ
ครับน่าจะเป็นตัวเดียวกันเดี๋ยวค่อยค่อยเบิ่ง YouTube ผมผมกำลังสิปล่อย YouTube อีกอีกสักประมาณสักสิบนาทีเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า ตัวเก่า YouTube ตัวเก่าท่านเกรียงไกรนี่ผม
ยุมโตตัวไม้ครับตัวไม้มือเศร้านี่ครับ
ครับครับเดี๋ยวผม
เพิ่งไปทายมาเพิ่งไปทายมา
เดี๋ยวผมไปเบิ่งอยู่เพจได้แม่นบ่ครับ
เอ่อเบิ่งอยู่เพจบ่ได้เบิ่งต่อเบิ่งอยู่ใน YouTube ของผมอะครับ
ได้ได้ครับเสร็จ YouTube ได้เลยแม่นบ่ครับ
เออ ครับผม
ได้ได้ครับเดี๋ยว
เห็นนายกทางเทศบาลว่าเมื่อวานผมคุยกับนายกเมื่อวานเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเขารับมอบแต่ระบบเขาไม่ได้รับมอบอุปกรณ์นี่
อุปอุปกรณ์อันไหนครับ
อุปกรณ์บ่บ่รู้บ่บ่รู้ว่าผมบ่ผมบ่ได้เข้าใจในระบบของเขาเขาบอกว่าเขารับมอบเฉพาะระบบบ่ได้รับมอบเรื่องเรื่องคลองส่งน้ำหรือว่าเรื่องอุปกรณ์คือเขา
ครับ
เขาว่าแบบนี้นะลองลองถามนายกมึงนะผมถามผมคุยกับนายกเมื่อวานนี่
ครับครับก็คือก็คือก็คือส่งมอบก็คือก็คืออ่า
ตอนเย็น
ก็คือระบบส่งน้ำมาละครับแล้วก็แพร่
และและอุปกรณ์น่ะในการท่อพวกท่อพวกจุดกระจายน้ำล่ะเขาไม่ได้รับมอบบ่แม่นบ่
รับรับครับรับเพราะว่าก็คือ คือรับรับทุกตัวแหละครับแต่ว่าตัวที่ผมก็คุยอยู่ว่าถ้าตัวใดมันมันมันเสียหายนะทางชลประทานก็จะเข้าไปซ่อมให้อยู่ครับบ่ได้ว่าถ่ายโอนแบบว่าสิบ่ได้ไปเบิ่งไปหยังกันเลยนะครับก็ยังก็ยังติดต่อกันอยู่นะครับ
อ้าวเห็นเห็นชลประทานบอกว่า ที่ไปซ่อมได้ไหนก็ก็ในเมื่อรับมอบแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องสมบูรณ์แบบอ่ะใช่ไหมมันมันจะไปซ่อมได้ยังไงอ่ะ เพราะว่าตอนรับมอบมันต้องสมบูรณ์ไอ้ที่ผมไปทายเนี่ยนะ
ครับ
ก่อนส่งมอบเดี๋ยวนี้ส่งมอบแล้วแม่นบ่ล่ะครับ
ต้องมอบแล้วครับ
อ่าส่งมอบแล้วก็มันก็ยังพังยังบ่ทันได้ไปซ่อมอยู่อ่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งใน YouTube ถ้าเบิ่งใน YouTube แป๊บหนึ่ง
ครับครับ
โอเคดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับผมว่าว่างไหนก่อน
อ่าที่ที่ท่านเกรียงไกรเว้าอยู่ไอ้ในที่ประชุมนี่หมายหมายถึงบ้านหนองลุ่มพุกแม่นบ่ครับ
ครับ บ่แม่นนะครับบ่แม่นบ้านหนองลุ่มพุกดอกเป็นบ้าน
อ่า
ทั้งบ้านฝายหินเลยบ้านฝายหินไปหน่อยนึงอะครับ
ฟัง เหมือนแอร์บ่ครับอยู่อยู่ตรงไอ้ไอ้อยู่ตรงช่วงตรงข้ามไอ้ไอ้เทศบาลบ่ครับ
อยู่ประมาณนั้นแหละอยู่แถวๆประมาณนั้นแหละอยู่เลาะๆนั่นแหละ
ครับครับ คือคือจั่งซี้ครับมันมันมันมีโตไอ้โตเก่านี่มันสิเพิ่นเฮ็ดไว้ปีปีหกสองอะครับมันสิมีแพสูบน้ำกับบ่อพักกับอ่าท่อสูบน้ำ
ครับ
สายกลับไปผ่านอ่าเทศบาลเข้าไปตรงแพอีกเที่ยหนึ่งนะครับท่านเกรียงไกรครับ
ครับ
ไอ้ตัวนั้นน่ะงบประมาณทั้งเบิดมันสามสิบห้าล้านนะครับระยะหนึ่ง
ครับ
ที่เพิ่นเฮ็ดไว้อ่าอ่ายังยังบ่เสร็จนะครับแล้วทีนี้มันเหลือออกจากแบบอีกประมาณอีกห้าสาย อ่าปีหกห้าได้รับงบประมาณอีกยี่สิบสามล้านครับก็ไปเฮ็ด
ครับ
จบเหลือ
ก็เป็นก็เป็นก็เป็นห้าสิบสามล้าน
แปด ประมาณห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดล้านโอ้โห
ครับ
หลายนะ
ครับปกติมันสิอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบล้านนี่แหละครับอย่างตัวอันอันนี้มันเอ่อทอมันยาวอะครับทอทอมันยาว
ครับ
ที่นี่ พอก่อสร้างเสร็จครับผมไปก่อสร้างระยะที่สองปีหกห้า
ครับ
ครับได้ผมทดสอบกับทางกรรมการและก็ทางเทศบาลครับ ก็จนล่าสุดมีน้ำให้สู่บางช่วงเดือน อ่ากันยาครับเดือนกันยาแล้วก็ท่านท่านนายกท่านนายกเทศบาลท่านสุมิตรนะครับท่านเดินไปเบิ่งกรรมการ
ครับ ครับ
แล้วก็ ใช้งานได้นะครับแล้วก็ทั้งทั้งไทบ้านเพิ่นก็ท่าใช้อยู่ช่วงเนี่ยครับเดี๋ยวหน้าแล้งเนี่ยครับหน้าแล้งเนี่ยอ่ากระสูบจากเขื่อนให้เพิ่นได้ใช้เลยครับ
ครับ
ที่นี่ก็เรื่องเรื่องไทยโอนนี่ก็เข้าสภาวันที่สิบตุลาครับที่ผ่านมานะครับเข้าเข้าสภาเพิ่นก็สภากับสมาชิกก็เห็นชอบ
ครับ
รับไทยโอนภารกิจครับตอนนี้กำลังเฮ็ดเรื่องไทยโอน อ่า อ่าสินทรัพย์ไปเป็นของทางเทศบาลครับ
ครับ
ส่วนการใช้น้ำนี่ตอนนี้ก็คือไทยโอนเรียบร้อยแล้วนี่ทางของผมนี่ก็จะคือตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำไว้แล้วครับประธานจะเป็นอ่ากำนันรุ่นครับกำนันกำนันตำรวจเรือ
ครับ ครับ
แล้วก็นายสถานีนี่เป็นนายสมภารครับนายสมภารก็คือเป็นเจ้าของที่ที่เป็นบริเวณแพร่ครับ
ครับ
อ่า พอไทยโอนเรียบร้อยแล้ว อ่า ก็ ประชุมทำความเข้าใจกลุ่มผู้ใช้น้ำวิธีการ สูบใช้น้ำนะครับเพราะว่ามันมีหลายสายนะครับมันมันมันอาจจะแบบปล่อยน้ำทีละสายสองสายอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องไปชี้แจงอีกเรื่องนึง
ครับ
แต่ตอนนี้อยู่ <coughs> ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจหมดแล้วครับที่ที่เพิ่นขอตอนที่คอนไทยโอนเพิ่นขอซ่อมถนนตรงทางไปหน้าทางหนองลุ่มพุกอะครับ
ครับ
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองมะแล
ครับ
อันนั้นก็เป็นครับสองจุดอันนั้นเป็นห้อย ห้อยปาดถนนคอนกรีต
อืม
อ่าว่างทอไปครับอาจจะตั้งแต่ปีหกสองแล้วครับ
ครับ
ก็ได้ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าบางตัวเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า <coughs> ดินทรุดดินดินหยังไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวอาคารที่ครอบทออีกทีนึงครับ
ครับ
ทอขึ้นมาจากท่อใต้ดินครับมันงอขึ้นมาแล้วมันก็จะมีว่าวครับไอ้ตัวว่าวที่เปิด
ครับ
กับเปิดเปิดน้ำใส่ได้ทุกตัวครับที่ไปทดสอบกับทั้ง ทั้งไทหน้าหมดแล้วครับ
ครับ
ก็เลยเลย โทรมาถามท่านท่านเกรียงไกรว่าน่าจะตัวเดียวกันละครับถ้า
ครับ
ท่านเกรียงว่ามันเป็นแถวนั้นผมว่าน่าจะตัวเดียวกันครับ
ครับน่าจะเป็นตัวเดียวกัน เดี๋ยวค่อยค่อยเบิ่ง YouTube ผม ผมกำลังสิปล่อย YouTube อีกอีกสักประมาณสักสิบนาทีเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า ตัวเก่า YouTube ตัวเก่าท่านเกรียงไกรนี่ผม
ยุมโตตัวไม้ครับ ตัวไม้มือเศร้านี่ครับ
ครับครับเดี๋ยวผม
เพิ่งไปทายแม่เพิ่งไปทายแม่
เดี๋ยวผมไปเบิ่งอยู่เพจได้แม่นบ่ครับ
เอ่อเบิ่งอยู่เพจบ่ได้เบิ่งต่อเบิ่งอยู่ใน YouTube ของผมอะครับ
ได้ได้ครับเสร็จ YouTube ได้เลยแม่นบ่ครับ
เออ ครับผม
ได้ได้ครับเดี๋ยว
เห็นนายกทางเทศบาลว่าเมื่อวานผมคุยกับนายกเมื่อวานเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเขารับมอบแต่ระบบเขาไม่ได้รับมอบอุปกรณ์นี่
อุปอุปกรณ์อันไหนครับ
อุปกรณ์บ่บ่รู้บ่บ่รู้ว่าผมบ่ผมบ่ได้เข้าใจในระบบของเขาเขาบอกว่าเขารับมอบเฉพาะระบบบ่ได้รับมอบเรื่องเรื่องคลองส่งน้ำหรือว่าเรื่องอุปกรณ์คือเขา
ครับ
เขาว่าแบบนี้นะลองลองถามนายกมึงนะผมถามผมคุยกับนายกเมื่อวานนี่
ครับครับก็คือก็คือก็คือส่งมอบก็คือก็คืออ่า
ตอนเย็น
ก็คือระบบส่งน้ำมาล่ะครับแล้วก็แพร่
และและอุปกรณ์น่ะในการท่อพวกท่อพวกจุดกระจายน้ำล่ะเขาไม่ได้รับมอบบ่แม่นบ่
รับรับครับรับเพราะว่าก็คือ คือรับรับทุกตัวแหละครับแต่ว่าตัวที่ผมก็คุยอยู่ว่าถ้าตัวใดมันมันมันเสียหายนะทางชลประทานก็จะเข้าไปซ่อมให้อยู่ครับบ่ได้ว่าถ่ายโอนแบบว่าสิบ่ได้ไปเบิ่งไปหยังกันเลยนะครับก็ยังก็ยังติดต่อกันอยู่นะครับ
อ้าวเห็นเห็นชลประทานบอกว่า ที่ไปซ่อมได้ไงก็ก็ในเมื่อรับมอบแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องสมบูรณ์แบบอ่ะใช่ไหมมันมันจะไปซ่อมได้ยังไงอ่ะ เพราะว่าตอนรับมอบมันต้องสมบูรณ์ไอ้ที่ผมไปทายเนี่ยนะ
ครับ
ก่อนส่งมอบเดี๋ยวนี้ส่งมอบแล้วแม่นบ่ล่ะครับ
ส่งมอบแล้วครับ
อ่าส่งมอบแล้วก็มันก็ยังพังยังบ่ทันได้ไปซ่อมอยู่อ่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งใน YouTube ถ้าเบิ่งใน YouTube แป๊บหนึ่ง
ครับครับ
โอเคดีครับ